านบนบ้านบนบ้าน
หาบ้านได้ปะ
ติด
ไอ้นั่นตายแล้วตายแล้ว
ก้มหัวก้มหัวก้มหัวเออ หน้าบ้านเอาหน้าบ้านก่อน
เอาระเบิดยัดดิปืนพกยัดปืนพกยัด
โอ้ย
ไม่ตายก็เหมือนตาย
ไอ้หวาน
อะไรวะมันพิมพ์อะไร
ชื่อหวานแต่ไข่เค็ม
นี่เริ่มแล้วเริ่มแล้ว บ้านบ้าน
ตายยังตายยังตัวนั้นอะ ตัวสะพานอะ
บนบ้านพี่บนบ้าน
อุ้ย หน้าสะพานหน้าสะพานหน้าสะพาน
อยู่ไหน
สะพานเหรอ
อืมหน้าสะพานข้างล่างอะ
ใต้น้ำใต้น้ำ
ลงไปใต้น้ำแล้วมั้ง
กลมกลมกลม ขึ้นสะพานปะไม่ใช่ ใต้น้ำใต้น้ำ
ใต้น้ำแล้วไปหมุนไปหมุน
หมุนไอ้เหี้ย มึงเจ็บตรงไหนเนี่ย
ขึ้นข้างบนอะ
ถูกไหม เกมเวิร์ดวะ
ไอ้เหี้ยนี่พูดมากชิบหาย
กูบอกแล้ว
บอกแล้ว
ยิงถังใส่
บ้าน
อืม
หมุนล่างไปไง
เขาโดนระเบิดตัวเองตายไอ้เหี้ย
แตก
เรียบร้อยแตกมันพกไปยิงกูไอ้เหี้ยมึงมาเอากักยิงกูวะ <laughs> โชว์เหนือไปอีก พวกปาระเบิดแล้วพวกก็ติดอยู่ในเนี่ยกล่องเว้ยแล้วก็ตายไอ้เหี้ย
เทอร์โปสี่เก้า
ต่อหน้าต่อตากูเลย
ไปก่อน
สะพานไม่เดินนะรอบนี้
ไอ้เหี้ยระเบิดเยอะชิบหาย
สะพานสะพานตัวสะพานสะพานสอง ใต้ใต้ขั้นใต้อะ ยังอยู่ปะ
เอ้าไอ้เหี้ยหุ่นมึงดูดิ โคตรเหมือนอะ
เปิดผมปิดนอนไว้ให้มันกระเด็น เสียงไม่ได้เปิด
มันกระเด็นมัน มันรูดหัวมันรูดพูดยากเลย
ระวังไว้ระวังไว้
เอาพี่ปล่อยล้มอย่างเดียว น่าจะอยู่เอแล้วแหละ
ว่าแถวๆนี้เนียนเดี๋ยว บอบีวางเอ
เอเอเอ
แค่ถังก่อนนะ
ห้องเล็ก ห้องเล็ก
กูเรียกกูเรียกเอ
กูฟันเว้ย
ไอ้เหี้ยอยากหา
ช็อตแรกชีวิตช็อตแรกชีวิต
อยาก
โอ้โหพี่
ดีดีเมื่อกี้แบบไม่ไม่ยิงพร้อมกันไปเลยแล้วก็การก็ไปอยู่ตรงถังด้วย
<laughs> จุดพูจุดพูเนี่ย
ติดดีเลยนิดนึง
ผมได้ล้านสี่แล้วครับใจเย็นนะครับ ผมได้ล้านสี่เลยนะครับ
อุ้ย ใต้น้ำตัวหนึ่งใต้น้ำตัวหนึ่ง ตรงประตูอ่ะ
อ่ะซอยตัวนึง
ประตู
ซอยสองตัว ดู
เข้าบ้านใหญ่เข้านี้ตัวหนึ่งเข้าใหญ่ตัวหนึ่ง เข้าใหญ่นะเข้าใหญ่
ระเบิดมันเยอะจังวะ
เข้าที่วางเอเข้าที่วางเอ
วางเอมีคน
พี่สร้างนะพี่สร้างนะไอสี่ไอสี่ สวย
โอ้ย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 
ไม่ชวนน้องเขาไปเลยเหรอ สะพานแตกหนึ่งนะ
ตัว ซอยตัวนึง
นะ
ซอย
ทำไมเหมือนบีแตกเหรอ
เดี๋ยวตัวเดียวตัวเดียว น่าจะซอยตัวท้าย ไม่ใช่